สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะครับ สำหรับเรื่องในวันนี้นะครับที่ครูจะสอนคือเรื่องของคำที่มีตัวการันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการเรียนนะครับ เรื่องตัวการันข้อที่1เลยนักเรียนต้องสามารถอธิบายลักษณะของคำที่มีตัวการันได้ถูกต้องนะครับข้อที่2นะครับอ่านเขียนและใช้คำที่มีตัวการันได้ถูกต้องนั่นเองครับถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนรู้เลยครับ คำที่มีตัวการันคืออะไรหลายๆคนอาจจะเคยเรียนแล้วนะครับ ถ้าหลายๆคนเคยเรียนวันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนให้แต่สำหรับนักเรียนบางคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็ต้องมาติดตามต่อไปว่า คืออะไรและมีการใช้ในลักษณะไหนบ้างนะครับ สำหรับตัวการันนะครับคือพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงนะครับและมีเครื่องหมายไม้ทัณฑฆาตเขียนกำกับไว้ข้างบนนะครับอันนี้คือลักษณะของตัวการันนะครับสำหรับ ตัวการันนะครับนักเรียนหลายคนจะเข้าใจผิดว่าตัวการันก็คือตัวที่อยู่ด้านบนของพยัญชนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตัวการันคือตัวอักษรหรือตัวพยัญชนะนะครับที่ถูกไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่นั่นเองครับอันนี้คือลักษณะของตัวการันอย่างเช่นตัวอย่างครูยกตัวอย่างคำว่าประโยชน์นะครับ นอหนูนะครับคือตัวการันนะครับส่วนเครื่องหมายที่อยู่บนนอหนูนะครับเราเรียกว่าไม้ทัณฑฆาตนั่นเองครับ สำหรับการอ่านคำที่มีตัวการันนะครับมีทั้งหมด3แบบดังนี้ครับ1เลยนะครับตัวการันที่เป็นพยัญชนะ1ตัวนะครับอย่างเช่นคำว่าอาจารย์นะครับอ่านว่าอาจารย์นักเรียนจะเห็นว่ามีตัวการัน1ตัวก็คือตัวยอยักษ์1ตัวนั่นเองครับหรือคำว่าโทรทัศน์นะครับนักเรียนจะเห็นว่ามีตัวการัน1ตัวก็คือตัวนอหนูนะครับแล้วก็มีไม้ทัณฑฆาตเขียนกำกับอยู่นะครับ ต่อมานะครับชนิดที่2นะครับตัวการันที่มีพยัญชนะ2ตัวนะครับอย่างเช่นคำว่าสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์นะครับคำว่ารักจะมีสอฤษีกับนอเนนนะครับเป็นตัวการัน2ตัวหรือคำว่าภาพยนตร์นะครับจะมีตอเต่าและรอเรือนะครับเป็นตัวการัน2ตัวนั่นเองครับ2ตัวนี้จะไม่ออกเสียงนะครับเนื่องจากถูกไม้ทัณฑฆาตเขียนกำกับไว้ด้านบนนะครับไม้ทัณฑฆาตถ้าอยู่บนตัวไหนนะครับ ตัวนั้นก็จะไม่ออกเสียงหรือค่าเสียงตัวนั้นนั่นเองครับ ต่อมานะครับตัวการันชนิดที่3คือตัวการันที่มีสระประกอบนะครับสระประกอบก็คือจะนอกจากจะมีไม้ทัณฑฆาตแล้วนะครับจะมีสระอื่นๆประกอบด้วยอย่างเช่นคำว่าพันนะครับก็จะมีสระอุประกอบด้วยนะครับแล้วก็จะไม่ออกเสียงหรือคำว่าบริสุทธิ์นะครับก็จะมีสระอิประกอบด้วยนั่นเองครับ สำหรับอันนี้เป็นแบบฝึกนะครับลองฝึกอ่านคำนะครับเป็นคำศัพท์ที่เป็นตัวการันทั้งหมดเลยนะครับอย่างเช่นคำว่าโทรศัพท์ ราชสีห์ โทรทัศน์ คณิตศาสตร์ ดวงจันทร์ ภาพยนตร์ ก๊อฟ บริสุทธิ์ พัน อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ จริงๆมีคำที่เป็นตัวการันอีกหลายคำนักเรียนสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับการเรียนในวันนี้นะครับ นักเรียนคนใดที่ยังฟังไม่ทันนะครับ สามารถย้อนชมคลิปย้อนหลังได้นะครับ คุณครูได้อธิบายรายละเอียดไว้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนคนใดที่ยังมีความสงสัยนะครับ คุณครูมีกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนนั้นลองสแกน QR code นะครับ สามารถเข้าไปทำเป็นเกมทบทวนความรู้เรื่องของตัวการันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูนะครับ ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ